เบส รักวนี ละครกู้ภัยหัวใจสู้ จบมีผลงานใหม่ทันที คนนี้เลยพระเอกละครคนต่อไปของเบส รักวนี แจ้งเกิดได้อย่างงดงามสำหรับเบส รักวนีนางเอกเรื่องแรก กับผลงานเรื่องแรก กู้ภัยหัวใจสู้ทางช่องวัน 31 ประกบคู่ตรงๆ หวานใจนอกจอ จับมือคว้าเรตติ้งพุ่งกระฉูดในทุกๆตอน แน่นอนว่าผลงานเรื่องที่2เบสมีแน่นอน โดยเธอต้องประกบคู่พระเอกหนุ่มหล่อมาดเข้มจากเวทีเดอะสตาร์ไอดอลอย่างเตียวหุย และวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักและส่องความหล่อกันแบบชัดๆ เชื่อว่าประกบคู่กับเบสเป็นเคมีใหม่ที่ผ่านฉลุย และเป็นละครอีกเรื่องที่น่าดูอย่างแน่นอน ทำความรู้จักเบส รักวนี สาวมากความสามารถขึ้นแท่นนางเอกน้องใหม่ละคร กู้ภัยหัวใจสู้ รู้จักเบส รักวนีที่ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวในปี 2565 ในละครเรื่องใหม่จากช่องวัน 31 ประกบหวานใจทั้งในจอและนอกจอ ตรงตรงเดอะสตาร์ พร้อมเดินทางเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวสำหรับสาวยูทูบเบอร์สาวสวย มากความสามารถเบส รักวนีคำสิงห์ โดยบทบาทที่ทำให้เบสเริ่มเป็นที่รู้จักเรื่อยมา นั่นคือการเป็นยูทูบเบอร์สาวสวยของเหล่า FC ใน YouTube ช่องคำสิง Family Channel ปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 4.89 ล้านคน ยังไม่รวมอินสตาแกรมส่วนตัวของเบสที่มีผู้ติดตาม 1.3 ล้านคน เรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์สาวสวยและนางเอกสาวสวย ที่มีแฟนคลับติดตามเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ